นี่คือภาพบรรยากาศพ่อเมืองจังหวัดขอนแก่นนายสมศักดิ์สุวรรณสุจริตผู้ว่าราชการจังหวัดขอนแก่นมอบเกียรติบัตรให้แก่ยอดสตรีศรีขอนแก่นจำนวน 13 คนจากทั้ง 12 สาขาค่ะได้แก่สาขาเกษตรกรสาขาสิ่งแวดล้อมสาขาผู้นำชุมชนนักพัฒนาสาขาผู้ริเริ่มธุรกิจสาขาผู้นำแรงงานสาขานักการเมืองสาขานักบริหารสาขาสื่อมวลชนสาขาสาธารณสุขสาขาสังคมสงเคราะห์และสาขาการศึกษาในงานวันสตรีสากลประจำปี 2556 ณ หอประชุมโรงเรียนขามแก่นนครเนื่องในวันสตรีสากลซึ่งตรงกับวันที่ 8 มีนาคมของทุกปี นอกจากนั้นในงานยังมีกิจกรรมให้สตรีได้ร่วมมากมายอาทิการฟังบรรยายจากเวทีเสวนาหัวข้อหญิงชายรวมพลังสู่ความเสมอภาคและสันติสุขมีการจัดแสดงนิทรรศการการประกาศเจตนารมณ์เนื่องในวันสตรีสากลและต่อด้วยสีสันความสนุกสนานจากนักเรียนโรงเรียนขามแก่นนครที่มาแสดงรำนาฏศิลป์ประกอบดนตรีบรรเลงและการแสดงวงดนตรีลูกทุ่งค่ะ สำหรับวันสตรีสากลจัดขึ้นเพื่อให้คนในสังคมส่งเสริมศักยภาพและพิทักษ์คุ้มครองสิทธิมนุษยชนของสตรีสนับสนุนให้สตรีมีส่วนร่วมกับบุรุษในกิจกรรมทุกด้านและกระตุ้นให้ทุกภาคส่วนในสังคมตระหนักถึงความสำคัญของวันสตรีสากลให้กว้างขวางยิ่งขึ้นค่ะในประเทศไทยมีการจัดวันสตรีสากลเป็นประจำอย่างต่อเนื่องทุกปีนะคะทั้งในส่วนกลางและส่วนภูมิภาคอย่างที่จังหวัดขอนแก่นของเราเองก็จัดขึ้นเป็นประจำทุกปีเช่นกันค่ะตามที่องค์การสหประชาชาติกำหนดให้วันที่ 8 มีนาคมของทุกปีเป็นวันสตรีสากลอย่างภาพที่คุณผู้ชมได้เห็นไปนั้นก็นับว่าเป็นการรวมพลังสามัคคีเพื่อส่งเสริมให้ผู้หญิงสามารถยืนในสังคมได้อย่างเสมอภาคธงชัยมนตรีถ่ายภาพสาลิสลาเทียจันทึกทีมข่าวโฮมทีวีรายงาน